สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องตลับเพชรอีกครั้งนะคะ มิติใหม่แห่งการเปิดคลิปก็คือ เดี๋ยวเราจะค่อยรอให้ผมแห้งแล้วก็จะค่อยแต่งหน้านะคะ วันนี้เราจะไปอยุธยาค่ะ อืม เดี๋ยวเราแต่งหน้าเสร็จแล้วก็มาเจอกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย ลิปอิดของพี่น็อตนะคะ กลิ่น Rose Honey Milk มั้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นกันแดดของพี่เอเค นี่สวยแล้ว แล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่ที่แรกเราน่าจะไปวัดชัยวัฒนารามนะคะ ก็มาติดตามดูกันว่าเราจะได้ไปไหนบ้างนะคะ กับอยุธยา One Day Trip แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดชัยวัฒนารามแล้ว สวยมาก แต่วันนี้แบบว่าอากาศดีอยู่นะ แบบแดดร่มลมตก ไม่ค่อยมีแบบพระอาทิตย์จ้าๆเท่าไหร่ ดูสิ เรากำลังดูอยู่ว่าจะไปเช่าชุดไทยดีไหม ตั้งสองร้อยบาทเนี่ย เดี๋ยวเราจะไม่มีตังค์ไปกินชาเขียวคันแลนนะ นี่ชุดไทยก็คือแบบว่าเหมือนหมู่บ้านชุดไทยเลยอะ ชุดไทยเรียงกันเป็นตับเต็มไปหมด อันนี้สวยมาก แต่ว่ามันเป็นไทยประยุกต์สามร้อยบาท เนี่ยดูสิมันน่าจะขับผิวมากเลยนะ คนนี้ อุ้ยสีฟ้าสวย อันนี้จืด อันนั้นไม่เอา ทุกคนฉันว่าสีฟ้าฉันสวยปะ ดูสิสีฟ้า ไหนสีแดง อุ้ยสีฟ้าดีกว่า ชุดนะคะ ก็เป็นอาจจะมีราคาที่แพงสุดก็คือสามร้อยบาท จะเป็นพวกแบบไทยประยุกต์ แล้วก็มีอะไรนะ เขาเรียกปักปักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ อันนั้นก็จะเป็นสามร้อย เสร็จแล้วอันนี้ก็คือสองร้อยบาท แล้วเราก็จะสามารถ เอาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ จะไปใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยว หรือจะไปคาเฟ่ หรือว่าจะไปเลี้ยงอาหารช้าง เราก็ใส่ชุดนี้ไปได้ทั้งวันนะคะ ก็เอามาคืนก่อนหกโมงเย็น ประมาณ สวยมากทุกคนดูดิ เครื่องประดงประดับคือแบบขับผิวฉ่ำมาก และยิ่งอยู่กลางแดดนะ ยิ่งดีเลยดู
ปัดไข่สเปรย์เปล่า
อยู่กลางแดดสวยมาก แล้วไปถ่ายรูปกันนะคะ คนสมัยก่อนเขาก็ลำบากเหมือนกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาเข้ามาในวัดชัยวัฒนารามแล้วนะคะ ค่าเข้าสำหรับคนไทยก็เป็นคนละสิบบาทค่ะ ทุกคนทีนี้เราก็จะไปดู อะไรกันต่อดี ไปดูวัดข้างในกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันแบบ ร้อนมาก อันนี้แดดกำลังร่มเลย ร่มแบบร่มเนี่ย ปะเราไปดูข้างในกันดีกว่า ฉันได้รูปบ้างเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ปิ่นมาถ่ายกับแม่สิ
ดูแม่สิ ถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ถูบลมยังไงอะ กดข้างบน
อันนี้คือเสาไฟฟ้านะคะ ก็คือพลุงพลังสุดๆ
雷の呼吸、一の型、霹靂一閃。
โดสตาเต้ งามแต่งามว่างามปะล่ำปะเหลือนะเจ้า
ยายขึ้นบันไดนู้น
งามละเจ้า งามใบงามว่า
อุ้ย
งามง่าวนะ
เต็มมือไปหมด แบบร้อนอะอะไรไม่ได้
เออร้อน
ไป ขึ้นบันไดนู้น
วันนี้จะมาเป็นตากล้องนะคะ เพราะว่ามีแต่คนถ่ายรูปไม่สวย น้อยน้อยสุดๆ
ห่วงมาเลี้ยงควายเน่าควายกินข้าวนกห่วงหัว หัวหัวหัว
อุ้ยใครถ่ายวิดีโอให้หน่อยได้ไหม อ่ะ ขอเมื่อกี้อีกรอบดิ
โอ้ยพัดหายอ่ะ อยู่บนรถ
เห็นเหรอ
ลำดับต่อไปเราก็จะพาทุกท่านไปชม อ่าโบราณสถานข้างในกันนะคะ ที่นี่เขาจะมีพระพุทธรูปที่แบบว่าเหมือน ไม่มีเศียร ทุกคนดูลมดิมันแรงจริงๆมามือเลยไม่มีแล้วเปิดหมดแล้ว สวยมาก หมายถึงคนนะคะ <laughs> เป็นไร <laughs> ทุกคนตรงนี้มุมนี้สวยดูสิถ่ายรูปไปตรงเนี้ยสวย สวยจริง แดดออกอีกแหละ งามแต่งามว่างามปะล่ำปะเหลือ
อ๋อหันหลังไม่สวยหันหน้ามา
เจ้า คือทายาทคนต่อไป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  โอ้ย มันหมาเป็นลมแดด
ปอนหันหลังไม่สวย
เจ้า
ทำไมไม่ เอาโทษ
อันนี้คือถ่ายตัวเองเหรอ
มา
ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม
กาลเกตเกต
เอาได้อยู่อะ
เออกาลเกตเกต เมลอนนี่เมลอนเมลอน
ต่อไปทำตามเขาเนี่ย
เปิดเพลงดิเปิดเพลง
อย่างนี้เมลอนนี่เมลอนเมลอน
เปิดเพลงแม่เปิดให้หน่อยดิ
เต้นเมลอนชุดไทยเนี่ย
เออเปิดเพลงก่อนไงถ่ายเป็นมุมวาย อ๋อเออแป๊บนึงกดไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวให้เขาไปตัด เกสนี่มันกาลเกตปะคะแม่หญิงกาลเกตปะ กาลเกตเกตดึงดึงดึง ดึง โอ้ยฟอนเจ็บ
หนังหลุดแล้ว แล้วมันกดเข็มมาเข็มเมื่อกี้เข็มมา
สะกิด โอ้ยช่วยด้วย ทีมปฐมพยาบาลนะคะ
แล้วสภาพตอนนี้ เราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ
ดูดิ เจ็บตัวจนต้องแบบ
ไม่ไหวจริงๆบอกเลย
พกไว้อะ
ใครจะอยู่ก็อยู่ ชุดเดียวที่เดียวก็พอแล้ว อากาศไม่ใช่แบบเมืองหนาวเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงวังช้างอยุธยาแลพะเนียดแล้วนะคะ จะมาให้อาหารน้องช้างกัน แล้วเมื่อกี้กำลังจอดรถตอนแรกจะถามว่าให้อาหารตรงไหนนะ ช้างมายื่นงวงมาจะมาจับเบาะหลังรถจะบอกแม่แม่ช้างมาแล้วเอาอะไรไปแล้ว เมื่อกี้น้องเอางวงมาจับเบาะรถน่ะ
จอดตรงนี้
แล้วพี่ปิ่น
ว้า ช้างมาแล้วช้างเอางวงมาแล้ว นี่ถึงแล้ว
อ๋อ อันนี้มันชมการแสดงพี่ปิ่น
อืมเขาแสดงไปแล้วนี่เขาพูดอยู่ นี่ให้อาหารช้างดีกว่า
อันนี้สองร้อยอะแล้วหายไป
ให้ห้าสิบบาทก็พอแล้ว
ห้าสิบก็พอแล้ว
อืม
ช้าง
ช้าง
น่ารักอ่ะมีช้างมีงาด้วย
น้องช้าง
ช้างมันมีงาด้วย
อือ สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นช้างหรือบ่
งาช้างใหญ่มาก
ทุกคนเราจะมาให้อาหารช้างกัน อย่าเอากล้องเราไปนะ ให้จังไดล่ะเนี่ย อย่า ช้างตัวใหญ่มาก
ไม่อยากให้เลยกลัว
เอาให้มันสิ ใกล้เข้าไปสิเข้าไป ให้ตัวอื่นมั่ง
เอาตัวมีงาตัวมีงา
โอ้ยใหญ่มากมันกินผักอยู่ปะ
งา
เฮ้ยมันดูมันยังกินอยู่เลย กินหลายอย่างเหรอ
เหมือนหมูเลย
อันนี้ยังไม่ปล่อยผักเลยกินแตงกวาอีกแล้ว
เอาตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุดนะ
ตกใจ อ๋อ อันนี้ถ่ายรูปคนละห้าสิบบาท
โอ้ยน้องน่ารักมากเลย
นี่ก็จะเป็นแบบสำหรับไว้นั่งช้างนะคะ สวัสดีค่ะนี่ อยุธยา One Day Trip ของเราก็ได้มาตามรอยหิ้วหวีสองที่แล้วนะคะ ที่แรกก็คือวัดชัยวัฒนาราม ส่วนที่ที่สองก็คือ อะไรนะ เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอะวังช้างเออวังช้างอยุธยาและเพนียดนะคะ ตอนนี้ก็เราจะไปตามที่ที่สามซึ่งก็คือ วัดจีนก๋วยเตี๋ยวเรือวัดจีนนะคะ เสร็จแล้วที่ที่สี่เราจะไปตามรอยคัลเลน MosoYodia ร้านของที่ ร้านที่พี่จูดี้เป็นหุ้นส่วนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่คัลแลนมาขึ้นเรือเลย เรือนำเที่ยวอ่ะ เห็นไหมดูดิ นี่ตรงนี้เลย นี่ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่คัลแลนมาลงเรือนำเที่ยว ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดจีนแล้ว วัดชื่ออะไรนะรัตนชัยเหรอ ชื่อเต็ม จะมาตามรอยหิ้วหวีไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือแบบดั้งเดิมของอยุธยากันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดจีน ทุกคนนี่ก็คือมีทั้งแบบว่าน้ำตกเย็นตาโฟ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยอ่ะคือน่ากินมาก เต้าหู้ทอด ทุกคนรีวิวก๋วยเตี๋ยวก็คือแบบก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยน้ำซุปแบบหอมอร่อยมากแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดคือแบบเป็นบะหมี่แบนบะหมี่เส้นแบนชอบมาก
ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่ MosoYodia แล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ที่พี่จูดี้เป็นหุ้นส่วน น่ารักที่ไหนเนี่ย
ค่าเข้าแบบ
ที่นี่ที่ไหน
ข้างใน
ที่นี่เมืองญี่ปุ่นเหรอ
ก็โมโส
อ๋อ ก็มันมีคาเฟ่ข้างใน มันจะมีแบบมีค่าเข้า แปดสิบ บาททุกคน แล้วก็หูมันจะเป็นเหมือนเมืองญี่ปุ่นเลย มีตัวแบบเป็นอนิเมะด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู ก็เอาเวลาไปซื้ออะไรก็ใช้ แปดสิบบาทจ่ายตังค์ได้
คนละนะ
ใช่ ก็เวลาซื้ออะไรก็เอาตังค์เอาเอาเอาตั๋วไปใช้ลด แปดสิบบาท ซูคุนะ ซูคุนะหล่อมาก นี่เราได้ตั๋วมาแล้วล่ะ
โอ้ยอยากนั่งกับโทโทริอ่ะ ได้ไหม
โดได้ไหม แกนแกนเรามาตามรอยคันแลนกัน
อุ้ยถ่ายโพลารอยกันไหมสามพี่น้อง
มันเป็นตู้ปลอมปะ
ดูจริง ปะวะ
ตู้ปลอม บรรยากาศดีมาก ว้าว อย่างกว้างอะทุกคน นี่อันนี้เป็นคาเฟ่
ถ้าอุณหภูมิไม่สี่สิบองศา จะดีมาก
จ่ายตังค์เลยดิ
นี่ถ่ายกล้องไหน
กล้องอะอุ้ยเนี่ยถ่ายรูปกันก่อน บอสมาถ่ายรูปในนี้ก่อน
โอ้ยกล้องอยู่ในรถ
อ้าว ไปหยิบมาดิ กล้องอยู่ในรถ อุ้ยตรงนี้สวย ถ่ายรูปดีกว่า อุ้ยตรงนี้ก็สวย โหนี่จะน่าจะเดินเข้าไปได้อีกนะเนี่ยใช่ไหมไหนไปดูดิฮึบอุ้ยอันนั้นก็สวยแต่เดินไม่ได้ปะอ๋อห้ามเข้าปะเป็นโซนใหม่เหรอกำลังจะขยายปะเนี่ยตรงเนี้ยสวยโอ้โหทุกคนห้องน้ำยังสวยเลยเอาจริงปะโอ้โหมีมุมถ่ายรูปเยอะมากตรงนี้สวยมากไม่ใช่อันนี้นะอุ้ยกระดงกระดิ่งกระดงกระดิ่งกุ้งกิ้งมากอันนี้สวยสวยจริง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 นักข่าว
ค่ะ ตอนนี้ก็จะรายงานสถานการณ์นะคะ
แดง
ก็คือว่าเราอยู่ที่อยุธยานะคะ ชื่อร้านว่าโมโซโยเดียนะคะ ก็จะรายงานสถานการณ์นะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนค่ะ แต่ก็บรรยากาศดีแต่ก็ร้อน
ใช้ยาสีฟันสูตรอะไรคะ
เกลืออยู่แล้วค่ะ
นี้เราก็สั่งมัทฉะลาเต้ไปนะคะ เป็นเมนูที่คัลแลนมาชงที่ร้านตอนนั้น เดี๋ยวมาชิมกันนะ ทานเค้กที่ถูกต้องนะคะ เพิ่มหวานอร่อยมาก มากแบบ บูเลมอน บูเลมอน
อร่อยอะ ไม่
อันนี้อร่อยมาก
ไม่ป้อนปากฉันไปให้
สดชื่นสะดุ้ง โตโตโร่
เนี่ยมันแข็งอ่ะงั้นกัดเลยนะ
โตโตโร่
เจงั้นกัดเลยนะ งั้นกัดเลยนะ
แบ่งสามนี่น้องกินด้วย เออแบ่งแม่ไปด้วย อืม อร่อยอร่อย อยากกินโตโตโร่ฉันนะโตโตโร่อะ โตโตโร่ โตโตโร่ โตโตโร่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 
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ